ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ 293 293 ปกติเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดเพื่อซื้อของ แต่สิ่งที่เราซื้อได้ที่บ้านเรียกว่าอะไรคะ ตอบ การช้อปปิ้งที่บ้าน Home Shopping Point ในโจทย์นั้นจะใส่วงเล็บไว้ จำแค่ point นะคะ ไม่ต้องจำทั้งโจทย์ 293 ปกติเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดเพื่อซื้อของ แต่สิ่งที่เราซื้อได้ที่บ้านเรียกว่าอะไรคะ ตอบ การช้อปปิ้งที่บ้าน Home Shopping การช้อปปิ้งที่บ้าน Home Shopping ลองจินตนาการดูนะคะ เมื่อก่อนเวลาคนอยากซื้อของใช้ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าว เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า หรือของกินของใช้ เราต้องเดินไปตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเอง บางครั้งอากาศก็หนาวจัด บางวันฝนตก หรือบางคนไม่มีเวลาออกไปซื้อของเลย แต่โลกของเราก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วค่ะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ในเอเชีย ที่เริ่มมีสิ่งใหม่ที่เรียกว่า การช้อปปิ้งที่บ้าน หรือที่คนเกาหลีเรียกว่า Home Shopping มันคือรูปแบบการขายสินค้าผ่านโทรทัศน์และโทรศัพท์ ในรายการจะมีพิธีกรหรือดารามาแนะนำสินค้าแบบสดๆ บอกคุณสมบัติทุกอย่างอย่างละเอียด ทั้งสาธิตวิธีใช้ แสดงผลลัพธ์ให้เห็นจริง ๆ และบอกโปรโมชั่นสุดคุ้ม ถ้าคนดูสนใจก็แค่โทรศัพท์เข้าไปสั่งของ จากนั้นของก็จะถูกจัดส่งมาถึงหน้าบ้าน ง่าย รวดเร็ว และสะดวกสุดๆ นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเรียกว่า การช้อปปิ้งที่บ้าน ในยุคนั้นมันกลายเป็นกระแสแรงมาก โดยเฉพาะในเกาหลี เพราะผู้หญิงวัยทำงานและแม่บ้านจำนวนมาก สามารถซื้อของได้โดยไม่ต้องออกจากบ้านทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และช่วยให้ผู้ประกอบการขายสินค้าได้มากขึ้นด้วย ต่อมาเมื่อเทคโนโลยีพัฒนา อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามา การช้อปปิ้งที่บ้านก็ขยายตัวสู่ออนไลน์ช้อปปิ้ง จากโทรศัพท์บ้านกลายเป็นมือถือ จากหน้าจอโทรทัศน์กลายเป็นแอปในสมาร์ทโฟน ทุกวันนี้เราไม่ต้องรอรายการโทรทัศน์อีกต่อไป เพียงแค่ปลายนิ้วกดสั่ง ของก็ส่งตรงมาถึงหน้าบ้าน แต่ถึงมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา โฮมช้อปปิ้งแบบโทรทัศน์ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ในเกาหลี เพราะหลายคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ยังคงรู้สึกว่าวิธีนี้น่าเชื่อถือ มีคนอธิบายให้ดูจริง และให้ความรู้สึกเหมือนได้เลือกของด้วยตัวเอง ดังนั้นการช้อปปิ้งที่บ้านไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายเท่านั้น แต่มันคือหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม ที่ทำให้ผู้คนใช้ชีวิตง่ายขึ้น และเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมดิจิทัลในทุกวันนี้ สนใจสั่งซื้อทักแชทมาสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิวพรพรรณ หนังสือมีขายตามนี้จ้า แบบ1สีฟ้า 300 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 27,000 วอนส่งฟรีเกาหลี 1.1 แบบฝึกหัด 27,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 2 เล่มสีม่วง 575 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 30,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 3 สีฟ้า 300 ข้อ บวกแปลไทยให้ 300 ข้อ 65,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 4 สีฟ้า 300 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ บวกแปลไทยให้ทั้ง 300 ข้อ บวกข้อสอบจริงเขตนั้นย้อนหลัง 5-6 เดือน 75,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 5 ข้อสอบจริงเขตนั้นพร้อมคำตอบ 5-6 เดือนย้อนหลัง 15,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 6 หนังสือเยจูภาษาไทยพร้อมอธิบายภาพประกอบ 35,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 7 แบบฝึกหัดเยจู 25,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 8 วิดีโออธิบายเนื้อหาในหนังสือเยจู ให้เข้าใจมากขึ้น 49,000 วอน เปิดฟังได้ตลอดชีพเกาหลี ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลี สอบสัญชาติเกาหลี แนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ ข้อสอบจริงเขตนั้นมีขายนะคะ พร้อมหาคำตอบให้ด้วยค่ะ ข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แบบ 1 สีฟ้า 300 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 27,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 2 เล่มสีม่วง 575 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ 30,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 3 สีฟ้า 300 ข้อ บวกแปลไทยให้ทั้ง 300 ข้อ 65,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 4 สีฟ้า 300 ข้อ บวก MP3 เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ บวกแปลไทยให้ทั้ง 300 ข้อ บวกข้อสอบจริงเขตนั้นย้อนหลัง 5-6 เดือน 75,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 5 ข้อสอบจริงเขตนั้นพร้อมคำตอบ 5-6 เดือนย้อนหลัง 15,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 6 หนังสือเยจูภาษาไทยพร้อมอธิบายภาพประกอบ 35,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 7 แบบฝึกหัดเยจู 25,000 วอนส่งฟรีเกาหลี แบบ 8 วิดีโออธิบายเนื้อหาในหนังสือเยจู ให้เข้าใจมากขึ้น 49,000 วอนเปิดฟังได้ตลอดชีพเกาหลี ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลี สอบสัญชาติเกาหลี แนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลี แนวข้อสอบการสอบสัมภาษณ์